สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Epson นะครับ อาการก็คือกระพริบ อย่างนี้นะครับ เปิดปิดเครื่องก็ไม่หายนะครับ เปิดปิดเครื่องก็ไม่หายนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 3110 นะครับ L 3110ตระกูลซีรีส์นะครับ อาการตัวนี้นะครับ ซึ่งได้ไปค้นคว้าในเน็ตนะครับ ก็เกิดจากซับหมึกเต็มนะครับ ซับหมึกเต็มนะครับ ดังนั้นในการเคลียร์ซับหมึกนะครับ จะต้องมีโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเคลียร์ซับหมึกนะครับ ซึ่งได้หาดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ผมจะมาสอนวิธีการเคลียร์ซับหมึกนะครับ ของ Epson นะครับ L3110 นะครับ อาการก็เหมือนที่พูดไปข้างต้นนะครับ ก็คือไฟกระพริบนะครับ ตรงรูปหยดหมึกกับรูปกระดาษนะครับ กระพริบพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็หาโปรแกรมมานะครับ แตกไฟล์เสร็จแล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ เห็นนะครับดับเบิลคลิกไปนะครับ พอขึ้นมาตัวนี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกที่ select นะครับ หารุ่นของปรินเตอร์เรานะครับ จะต้องเสียบสายสัญญาณด้วยนะครับ เสียบสายสัญญาณนะครับ เลือกเป็น 3110 นะครับ ตรงพอร์ตนะครับ ก็เลือกเป็น USB 017 นะครับ L3110 Series นะครับ ไปกดโอเคนะครับ มาในส่วนนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ปุ่มนี้นะครับ เสร็จแล้วมาที่นี่ครับ อันนี้คือทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นการเคลียร์ซับหมึกนะครับ ในส่วนนี้ให้เราคลิกที่ main ตัวนี้นะครับ main pad counter นะครับ ตัวนี้คลิกเสร็จแล้วให้เราเช็คดูว่าปริ้นไปแล้วเท่าไหร่นะครับ error นะครับ error Error นะครับไม่ได้ นะครับเดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวลองมาเลือกตัวนี้ใหม่นะครับ กดออกก่อนนะครับ เลือกตรงซีรีส์ใหม่นะครับตรง port นะครับ เลือกตรง port ให้เป็น Auto Selection ดูนะครับ แล้วก็กดโอเคดูนะครับ คือว่าจะหายไหมนะครับ ที่ main นะครับเหมือนเดิมนะครับ เช็คดูว่าเครื่องเราปริ้นไปจำนวนเท่าไหร่แล้ว ไม่หายนะครับ ไม่หาย3110 ขึ้น Error นะครับ ลอง cleaning ดูครับ ไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ปริ้นก็ไม่ได้ Maintenance ไม่ทราบเป็นกับเวอร์ชันหรือเปล่านะครับ 3110 ลองใหม่นะครับ ไม่ได้เลย Error ต่อนะครับจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็ผมได้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมมาใหม่นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ก็ต้องปิด firewall ก่อนนะครับปิดโปรแกรมสแกนไวรัสก่อนถึงจะสามารถทำงานได้คลิกขวา Run As นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสนะครับครั้งแรกที่เราใช้งานจะใส่รหัสนะครับรหัสก็เดี๋ยวไว้ใน ใต้ลิงก์นะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไปที่ select นะครับ ตัวนี้ตรง model name จะล็อกไว้เลยนะครับโปรแกรมจะล็อกไว้เลย ส่วนข้างล่างเลือกเป็น USB นะครับ05นะครับของท่านจะเป็น06ก็แล้วแต่นะครับเลือกเป็น ขึ้นแบบนี้นะครับให้มีซีรีส์นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการ wash นะครับนี่ครับปุ่มนี้นะครับ เพื่อที่ทำการเคลียร์ซับหมึกนะครับ โปรแกรมก็จะขึ้นมา2ตัวนะครับ เลือกตัวบนนะครับ เป็นการเช็คนะครับว่า เครื่องเราปริ้นไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ปริ้นไปแล้ว 6,000 กว่า นะครับ ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ 6,346 แผ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ คลิกทั้งสองเลยนะครับ แล้วก็ install นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ กด yes นะครับ โปรแกรมให้ทำการ เปิดปิดเครื่องปรินเตอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ปรินเตอร์นะครับ กดโอเคไปก่อนนะครับ เปิดปิดนะครับ จะปิดนะครับ ก็ดูว่าจะหายไหมนะครับ ก็ไฟกระพริบนะครับ ซึ่งโปรแกรมดาวน์โหลดชุดแรกใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้หายแล้วนะครับ ไฟกระพริบ รูปหยดหมึกกับกระดาษหายแล้ว เดี๋ยวจะลองปริ้นดูนะครับ print test ดูว่าออกไหมนะครับ โอเคนะครับ โปรแกรมก็บอกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการเช็ค นะครับ เดี๋ยวผมจะ print test นะครับ print test ตอนนี้สั่งพิมพ์ไปแล้วนะครับ ใช้ได้ครับ โปรแกรมนี้ใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์กับ พี่ๆน้องๆหลายท่านนะครับ ที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกันกับผมนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิป นะครับ ก่อนอื่นก็ ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตาม นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ